ข่าวเปิดเทอมโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก หนึ่งในกิจกรรมการเข้าค่ายกักตัวของนักเรียนทั้งหมดคือการทำอาหารรับประทานร่วมกัน คณะครุได้จัดสรรเวลาเวียนกันไปให้ความรู้ และดูแลนักเรียนทำอาหารของแต่ละวัน ทั้งส่วนของโรงเรียนสัมมาสิกขาราชธานีอโศก และส่วนของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม วัตถุดิบการประกอบอาหารทั้งหมดมาจากสวนผักในชุมชนตามจุดต่างๆ ที่นักเรียนได้ไปร่วมกิจกรรมการปลูก การดูแลรักษา และเก็บเกี่ยวด้วยตนเอง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ครบกระบวนการทำกสิกรรม จนมาเป็นอาหารในจานให้รับประทานได้อย่างมีคุณค่า และเรียนรู้คุณค่าผ่านการลงมือทำจริงด้วยตนเองค่ะ
และทำสำนึกดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาเป็นครูเวรนะคะ พานักเรียนที่ถูกกักตัวทำอาหารค่ะ วันนี้ก็ทำเมนูง่ายๆ แกงเลียงนะคะ เนื่องจากเด็กยังไม่มีประสบการณ์เนาะเราก็มาเป็นพี่เลี้ยงค่ะให้เด็กได้ว่ารู้ว่าใส่อะไรบ้างหั่นเตรียมยังไงค่ะ วิธีลงนะคะ ผักแต่ละอย่างสุกไม่พร้อมกันนะคะ เราก็สอนเขาว่าอันไหนสุกยากให้ลงก่อน อันไหนสุกง่ายก็ให้ลงทีหลัง ค่ะ